สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เฮาก็ได้มาที่หมู่บ้านของน้องรัฐเนาะทุกคนเนาะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาอ่าเพื่อว่าจะมาให้น้องรัฐไว้ไว้ซื้อยาเนาะแล้วก็มาให้ทางน้องโอบีพร้อมน้องโอบีน้องโอบีอันเพิ่นเป็นตอนนั้นเป็นบ้าหมูเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี ฟังเราจะเข้าใจบ่ภาษาบ้านบ่าวเลียนเอิ้นว่าบ้าหมูเนาะก็คือเวลาเป็นก็คือจะซอกจะซักแล้วก็มีอ่าน้ำลายเนาะทุกคนเนาะออกมานะแบบบ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เวลาที่ว่าอ่าเกิดเกิดขึ้นเวลาที่ว่าปวดหรือว่าอ่าเกิดเป็นบ้านะก็ เวลาที่ว่าน้องโอบีเป็นนั่นจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งนาทีหรือว่าสองนาทีก็เซาเนาะแต่ว่าโดนๆเป็นทีนึง ตามที่แม่น้องโอบีก็คือทางเอื้อยจานหันเว้าให้เราฟังเนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าอยากเอาเงินมาให้น้องโอบีหันไว้ซื้อยาเนาะเพราะน้องหันต้องได้กินยาตลอดแล้วก็แบ่งให้น้องรัฐเด้อแต่ว่าเงินของน้องรัฐนั้นเฮาก็จะมาให้ในจำนวนหนึ่งแล้วก็ในในจำนวนหนึ่งนั้นเฮาจะเก็บไว้เวลาที่ว่ายาของน้องรัฐหมดเฮาก็จะไปต่อยาให้อีกเพราะว่าน้องรัฐนั้นบ่สร้างไปเนาะเฮาก็เลยว่าอ่าจะอาสาไปต่อยาให้ตืมถ้าหากว่ายาหมดเนาะส่วนเงินผู้ใหญ่ใจบุญเฮาก็จะเก็บไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะก็โอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปเยี่ยมยามทางน้องรัฐแล้วก็ไปเยี่ยมยามทางน้องโอบีนำกันเนาะทุกคนเนาะอ่าพอดีว่าเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อเติมเนาะก็โอเคเดี๋ยวเฮาอ่าขึ้นไปพร้อมๆกันเนาะ แน่ทุกคนเนาะอันนี้มื้อนี้เฮามาทางลัดทุกคนในทางที่เฮามาเนาะ ฝนตกอยู่ได้ทุกคน มื่นๆแล้วเฮาจะขึ้นเมื่อทางลัดทางนี้เนาะเฮาเคยเมื่อเทื่อนึงตอนพาน้องรัฐไปห้องหมอเนาะทุกคนเนาะพาน้องรัฐไปห้องหมอแล้วไปทางนั้นมันไกลเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเฮามาทางนี้เอา เนาะเคยมาเทื่อนึงเฮาก็เลยว่า จะลองมาเบิ่งเทื่อนี้ตื่ม เบิ่งไหมทุกคนตมเนาะ โอ้ ฝนนะเนาะ ฝนตลอดช่วงนี้นะ โอ้นี่ทุกคน อันนี้มันมะข้อเนาะ นี่ มะข้อตากควาย แซ่บก็ทุกคนนี่บายเข่าเนาะ ออมดีๆมันเปื่อยแล้วก็บายเข่าเนาะ เนาะต้นมะข้ออัน อ่าเฮาเคยเฮ็ดคลิป กินมะข้อเทื่อนึงก็ทุกคนเนาะเฮ็ดบายมะข้อน่ะอันนี้ไปออมแล้วก็บายต้นมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนนี่คล้ายๆกับต้นตาลต้นพร้าวนี่แหละแต่ว่ามันมีหนามอยู่อัน อยู่งาของมันเนาะ ใบมันจะเป็นอันนี้นี่ อ่าเขาเจ้าเอาไปมุงเฮือนก็ได้ก็ใบมัน อันนี้นี่เวลาที่ว่ามันสูงขึ้นขึ้นเมื่อนี่อันนี้จะจะโลนออกเนาะแล้วก็จะเป็นคือต้นพร้าวเลยเวลาที่มันสูงนะแต่ว่าต้นนี้มันยังอ่อนมันยังน้อยเนาะก็เลยว่าเป็นแบบนี้แซ่บแซ่บมันก็ทุกคนออมกินนะมันนัวเนาะใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็เอาปิ้งปลาเอาปลาใส่หน่อยนึงเนาะใส่ข้าวเหนียวงับกินโอ้แซ่บ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาหาน้องเนาะน้องรัต ล้างรถอ่ะ <laughs>
ต่างเข้ามา
โอ้
ต่างบ้วย
เอารถจักรตังเลย
อืม นี่ให้อยู่หันนี่
<laughs> เข้าให้นะ แล้วเมื่อละ
อ่าเกี่ยวแต่กลงเดียว
อ๋อ <laughs> เพิ่นเอารถจักรไปตังเข้าให้นะ ในทุกคนทางเส้นนี้ยางมันจะลัดออกทางเส้นใหญ่สบายดี
สวัสดี
แม่พิมพ์ไปยังมาแม่พิมพ์
ไปให้อันเหมา
ไปให้มา <laughs> เกี่ยวเข่าแล้ว
เฮ้ย
เกี่ยวแล้วล่ะ
ไป ตีมือนี่ได้แต่เขาห้าเป่า
มา
ที่ไหนเดียวอันบันเพียงหัน
เออ
ไม่ได้ตีโอ้มันฝนตกไล่
เนาะแม่เนาะฝนทุกมื้อเนาะ อ่าอ่าแน่ลูกว่าจะมาหารัดมาเบิ่งเบิ่งยางได้ซ้ำใดแล้ว
ก็เห็นมัน ซักทำไมคนเท้าย่างไป
เนาะอ่าโดยโดย เนาะมันจะเป็นทางลัดแบบนี้เฮามาทุกคนฮอดไว้อยู่เด้ แต่ทางมันแบบหลอดเทือนเขาเจ้ามานะ นี่ ออกมาทางเส้นนี้เนาะนี่ เฮามักมาแต่เทื่อมักมาเส้นนี้แหละเนาะ มาเส้นนี้เนี่ยแม่วันก็อยู่หั่นกำลังซื้อเครื่องเนาะ <laughs> แล้วก็เนี่ย ทางที่เฮามาเนาะนี่ เออนี่ สอดมานี่เฮามามานี่นะ ขึ้นมานี่ โอ้เปลี่ยนยังมานี่นะ
ไปเครื่องให้
เครื่องให้ <laughs> เปเครื่องให้มายามนี่ยามให้เนาะ แต่ละคนเขาเจ้าก็มักไปให้นะ นี่พ่อเฒ่าอยู่นี่ สบายดีพ่อเฒ่า เฮ็ดหยังอยู่แต่งมื้อ เฮ็ดหยังอยู่ บ่เฮ็ดหยัง อ่ากินข้าวละ กินแล้วโธ่กินข้าวแต่เช้าแท้ <laughs> กินข้าวกับหยัง
โอ้
ชิ้นหมู เออ ลัดอยู่หั่นนะ
เออ
เออลัดอยู่หั่น
เอาว่าคิดถามอีแม่ รัด เออด้วยโหแล้ว ว่ามันได้ก็ว่า ไข่ตู้แด้รัด ไข่ตู้แด้ ใครตู้ที่ฟังดังน่ะ
โอ้สบายดีรัด
ไปดี
แบ่งเอาสบายดีงามๆสบายดี
ดี ไปดี
ลองเว้าดีๆเบิ่งดู
อืม
สบายดี
อืม
เราเลิกเขาสบายดีกูเด็กเฮ้ยเปิดนมอีก
เฮ็ดหยังอยู่
จำด้วย
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
แล้วละ
ด้วย
แล้วละเนาะอืมรัดหนึ่งเข่าแล้วละ
น่ะ
หนึ่งเข่าละ
อืม
ยังบ่หนึ่งเทื่อ
หน่วยตอน
รุ่งมาเนี่ย
อันบรุงมานึ่งข้าว
ไปตาไปตารุ่ง
ไปไปนึ่งข้าวไป
บ่ถามมาหนึ่งละบ่สินี่บ่หนึ่งเทื่อติ
นึ่งแน่
บ่หนึ่งเทื่อเออ
นึ่ง
อืม
ให้เด่นนึ่งให้เด่นตลอด
หาตะกี้เขาถามพ่ออยู่นอกว่ากินข้าวแล้วว่าซั่นเนาะตัว <laughs> ยังบ่กินเทื่อติ
ว่า
เออยังบ่กินเทื่อ <laughs> อ่าๆๆน้องล้างถ้วยหากันแล้วเนาะ
จึงตา
หึยังบ่ทันนึ่งข้าวเทื่อนะทุกคนนะเบิ่ง
โอ้โห
ยังเถอะเนาะ
เวียงมีบางแต่เบื่อสะเออ
ไอ้รัดน้องยู่ไปเนี่ยเวลามีเครื่องน้องกับป้าไปนี่ป้านี่เราก็ยู่เอาเครื่องมา
มามาปู
เนี่ยรัดรัดลองลองยู่ไปเบิ่งดู
อันไปเรียนดิอย่าอย่าเอื้อน
ยู่นี่ ลองยู่อันนี้ไปเบิ่งดู
เอาเปิดมาสิ
แหน่สบายมันน่ะ
ไป
เนี่ยเวลามีเครื่องเนี่ยน้องก็ใช้นี่
โดย
นะ
โดย
แหน่
แม่อยากเอื้อยแม่
กลับวันนี้นะกลับ
กับกับขึ้นกับ
เวท
โอ้ยแพ้
ขึ้น เออโอเค
<laughs> บ่นักมันมีโล่ <laughs> แน่เออถือว่าน้องมีแบบแนวโน้มที่ดีขึ้นก็นั่นสามารถใส่ล้อแบบคล่องแคล่วขึ้นหลายเติบ
มามา
เออแน่ฝึกตลอดบ่เดียวย่างได้แล้วล่ะน้องสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้น่ะน่ะรัด
เนาะ
ป้าจะแต่งมื้อ
เปิดมา
กินข้าว
กินข้าว
สิสิกินข้าวนะกินข้าวแลงนี่
ว่าก็กินข้าวแล้วกินยานั้น
เออสิกินข้าวแล้วสิกินยา
มามามาปู
กินน้อยสองคำสามคำกินยาเซอร์
<laughs> กินอิ่มก็ได้กินเลยน้องจะกินข้าวแล้วก็กินยานะทุกคน
เมื่อก็เนี่ยเอ็มคนอุ่น
เอากินข้าวละล่านี้
มัน
น้ำหนึ่งเฮ้ยบ่บ่ใช่กัน
รัด
แป๊บไม่ยังขึ้น
อยากเมื่อนั้นมาลุย
แน่อยู่อันปิ้งอะดูบ่แม่นนั่น้น่ะ
โอ หมดแล้ว
แม่ฝัน มียังกิน
กินข้าวล่าหัน กัดเกลือ
<laughs>
ใบเกลือหันกิน
นะกัดเกลือนี่
แน่อันนี้ได้ซะน่ะอันอันนี้มันของผู้ใด โอ้น้ำมัน
สุกเลยตีบ่สุกตี พอปิ้งแล้วบ่ปิ้ง ดมไหม
<laughs>
บอกเราดม
อืม
กันสุก
มัน
เหม็น
แม่น
เหม็น
ว่าบ่กินมันเหม็นว่าสิ
บ่เหม็น
ใบเกลือหัน
ใบเกลือนะ
เอาบ่ได้แต่งกินอ่ะมื้อแลงเนี่ยสินะ
เออ
นรัต
เนี่ย
บ่ได้แต่งกินอ่ะ บ่ได้แต่งกินให้พ่อกินอ่ะ
มา
บ่ได้
ใบเกลือนี่
อย่าไปเบื่อบ่อุ้ม
คำคำหนึ่งสองคำหัน
จ้ามา
เนี่ย
จ้า
ยา
<laughs>
ยายายาละ
เบิ่ง เบิ่ง
เอ้ยเบิ่งมันสั้นโอ้
<laughs>
มันหมดเลย
เอาไปยังแล้วบัดนี้เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำล้างมือ
มาเมื่อตั้ง
แล้วว่าหยัง
อยู่ละ
เออย่างมา
คอยย่าง
เออย่างมานั่งอยู่นี่
ย่างได้ตลอด
ยางเอง
เบิ่งมือวันนี้เมื่อคืนนี่เบิ่งเราไปนั่งน้ำประวันหันมันข้ามประวันกินย่างประวันวะ นอ จะจักนอ
นั่ง
นั่งก่อน
นั่งดีๆ
เด่นเลย เฮ็ดทิศ
เดินเลยละ ดูของไทยฮุบหนึ่ง
ดู หลอดนี้
เออ
เบิ่งครับแปลงไม้ดีๆมา
ฮะ
กินสองก้อนแล้ว
เม็ดนึง
เม็ดเม็ดหนึ่งซั่น
อืมอันกล่องเยอะกินกล่องเยอะ
อ๋อ
อันเป็นแรงกินกล่องน้อยนี่สองเม็ด ตอนเช้านี่กินอันนี้อันกล่องน้อยกล่องเยอะนี่
รัดยานี่กินกินหลังอาหารเนอะ
โดย
กินข้าวแล้วจึงกินอันนี้มันเช้าเม็ดหนึ่งสวยเม็ดหนึ่งแลงเม็ดหนึ่งตัวน้อยนี่นะ
โดย
ตัวใหญ่นี่ละแม่นกินเช้าเม็ดหนึ่งแลงเม็ดหนึ่ง เข้าใจบ่
โดย
อ่า โดยแท้ๆเนอะ บ่ต้องโดยลากเด้
เอา
<laughs>
โอ้เปื้อเปื้อเมื่อเมื่อครับ
เอา เอาไว้อันนี้ก็เอาไว้เอา
โอ้ตัวจ้าไปเมื่อตัวน้ำ
เนาะทุกคนก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญนั่นส่งเงินมาให้น้องเอาไว้ต่อยาน่ะแล้วก็เขาจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งมาให้น้องเอาไว้ซื้อครบซื้อกินเนาะ
เด่นอู้หายดันไทยดัน
บ่มีอันกินแล้วที่เดี๋ยวนี้น่ะ
มี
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 เนี่ยแจ้งเงินให้เงินผู้ใหญ่ใจบุญนะ เพิ่นส่งมาไว้นี่เท่าไหร่ เขาจะให้น้องห้าแสนนะทุกคนเนาะ แล้วก็ ส่วนที่เหลือเขาจะเอาไว้ต่อยาให้น้องอีกเนาะถ้าว่ายาหมดก็แม่นเฮานี่แหละเป็นผู้ไปอะนะเฮาก็จะเอาไว้นี่เลยเอาไปนำเฮาเนาะแล้วก็เวลายาหมดเฮาก็จะไปต่อให้น้องกิน หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเอาไว้อันนี้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะ
มาเวทถึงมา
โดย
อืม
เบ้อ
ไว้ซื้อซีนซื้อหยังกินก็ซื้อนะ
เออ
โดย
เอา
อุ่นละเลอะ
ขอบใจเพิ่นนะ
งบ
ใจ
อ่าขอบใจหลายๆ โอเค
ใจใจ
บ่ซั่นตั้งใจเฮียนยางนะ
นะ โดย
ยางให้มันเป็นนะมอมอสิเป็นแล้วได้ดีขึ้นทุกมื้อแล้วเนอะ
โดย
อ่า ตั้งใจเฮียนถ้าบ่ซั่นบ่ได้แล้วโทรศัพท์น่ะ
<laughs>
เอ้ย
นะ
โดย
อ่า โอเคบ่ซั่นเฮากลับก่อนเนอะ
โดย
กลับก่อน
ได้ลุงได้
ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็ไปห้องแม่โอบีกับแม่โอบีมาเนาะทุกคนเนาะสบายดีเพิ่นได้อาจารย์
สบายดี
เออ <laughs> ไปยังมา
อยู่เฮือนอ่ะ
อยู่กันน่ะมื้อนี้บ่ได้ไปหยัง
บ่
เขาให้ดีเกี้ยวแล้ว
ยังเทื่อ
ยัง
กำลังอันนั้น กำลังออกกำลังทอด
บ่เหลืองแท้ อ่าเฮ็ดกว้างอยู่ว่าให้อ่ะ
เข้าแต่สี่ก็ลงไป
สีขนมโอ้เป่าหนึงเนาะ
ประมาณเป่าปลายนิดนึงแหละ
เป่าปลายเนาะ อืมก็งามอยู่ติ
งาม
งามเนาะ อันอาการ โอบีนี่เป็นอะไร
อู้ซอกทุกมืออ๋อ
ฮะ
มื้อนี้ก็ไปห้องหมออีก
น่ะตาน้องเป็นอย่างตาน่ะ
เขาตีมันโอ้
ผู้ใดตี
ไปโรงเรียนมาแล้วเขาตีกันบักเคน มันตัวใหญ่ล่าบักนั้นมันน้อยแล้วมันบ่แพ้เขา
<laughs> น่ะ โอ้
มื้อนี้ก็ไปโรงหมอไปซื้อยาให้มันกิน
มื้อหน้าเขาสิตีน้องน้องก็แล่นเหนียวเนอะ บ่ต้องให้เขาตีเออบ่นู่นทึกตาดีตาบ่บอดบ่นั่น
โอ้เสื้ออันสีขาวมันจนออกเลือดหมดอ๋อ
อ่า
เมื่อคืนน่ะก็มัดแขนมันหน่อยนึง
เอออันนี้
เมื่อคืนยังซอกอีก
น่ะจักนาทีซอกน่ะ
ประมาณสามนาทีสี่นาทีพอดีพอเท่ามันก็ตีก้นแล้วก็ เอาน้ำลายพุ่มใส่มันนั่นแหละ
อืม
มือหนึ่งมันซอกเธอหนึ่งอ๋อตอนกลางเว้นบ่เป็นอย่างเวลามันบ่นอน
เอาเดี๋ยวนี้บ่ได้กินยาแล้วซะน่ะ
ไปซื้อมาเช้าอันนี้
เออบ่ได้กินยาที่จึงเป็นน่ะ
บ่ได้กินแล้วมันเป็น
เนาะ อืม
ได้กินยาตลอดเวลามันนอนยังซอก
อืม
ตอนกลางเว้นมันบ่นอนบ่นิ่นมันก็บ่ซอก
เนาะ
กลางคืนมันนอนน่ะใกล้สิแจ้งแล้วมันซอกพร้อม
อืม
ประมาณสิบนาทีบ่ห้านาทีบ่กลับคืน
ตอนเว้นนี่บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เวลามันบ่นอนบ่เป็น
อืม
คันมันนอนแล้วมันซอก
ถ้าตอนกินยาบ่เป็นหยังติ
บ่บ่เป็น
อ๋อบ่ได้กินยาโดนแล้วเป็นเนาะ
บ่ได้กินต้นแล้วโอ้ประมาณสามเดือนสี่เดือน
อ๋อเรา
มาเช้าเนี่ยเมื่อคืนน่ะมันซอกสองเทื่อแล้ว
มันเริ่มเป็นแล้วเนาะ
มันมืดยาแล้วมันก็เริ่มเป็น
เมื่อเท่าใดไปซื้อยา
อู้บักหลายสุดหนึ่งสองล้านป้ายเอา
บ่ไป ไปมื้อนี้เมื่อเท่าใด
ไปมื้อนี้เขาให้แต่สองสองแสนห้า
สองแสนห้า แล้วก็ต่อต่อไปตลอดเนาะ
มา ต่ออยู่ตลอดคันไปหมอจีนหมอฝรั่งพุ่นสองล้านป้าย
อืม อ่า
อันนี้มันของเขาสู้ข้าวเขาว่าบ้ามันหยังบ่ฮู้แหละ
สองแสนห้านี่กลมจักเดือน
สี่ห้ามื้อน่ะก็หมด
เสียมือ แสดงว่าโอ้เดือนหนึ่งก็หมดอยู่ประมาณ แปดแสนเนาะ
อือหมดซ้ำนั่นแล้วคันไปหมอฝรั่งบ่อนไปกวดหั่นแพงสองล้านหก
อืม อืม
ต่อเดือนสองล้านหกต่อเดือน
อืม ร่างกายกินข้าวกินน้ำนี่ปกติติ
มันกินปกติมันกินหลายแต่มันหักซอกซื่อๆจักเป็นหยังบ่ฮู้
อ๋อ อืม
ปัวสัง สังคอกสังคมปัวพี่มันยังเอาหม้อหยังมาปัวหมดละ
แล้วไปโรงหมอนี่เพิ่นว่าเป็นหยังเป็นบ้า
เขาว่าเป็นบามู
อ๋อ อืมๆๆๆอันนั้น
เขาเอิ้นว่าบามูว่าสิ ไปต่อยาให้กิน
พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นนั่นแหละเพิ่นว่าอยากส่งเงินมาซื้อยาให้น้องโอบี
เออ
นะ เอา เพิ่นก็ส่งมาแล้วก็แบ่งกันหลายๆคน แบ่งให้รัฐแด่แบ่งให้อันคนอยู่อันบ่นั้นไปมีผู้หนึ่งค้านไปน่ะ
เออค่อยเห็นผู้ชายเนาะไปแต่ได้ต้น
อ่า แบ่งให้ผู้นั้นแด่แบ่งให้โอบีแด่ไปซื้อยา อือหลายคนแบ่งกัน นี่ เฮาจะให้น้องโอบีนี่ล้านหนึ่งนะไอ้จัดนะ
โดย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอา
ขอบใจเด้อพ่อใหญ่ใจบุญให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดยเนาะก็เอาเงินนี่เอาไว้ไปซื้อยาให้น้องกินนะเพราะว่าเขาเห็นเขาก็โอ้สงสารน้องนะแบบ
โดย โดย
กำลังน่าฮักกันนะ
มันเฮียนกับมันเฮียนปสามมันมันเก่งกอลีตั้งมันเป็นซอกๆๆน่ะเลยมันอ่านหยังก็บ่
อืม อืม เนาะ
บ่ฮู้เข้าเนื้อเข้าในอะไรหยังนะ
โดยโดยโดย
เฮาด่ามันหลายมันซึ้งบ่เว้าหยังเลย
อืม น้องบ่สบายนี่
ตู้มันใหญ่ล่ะลองกินข้าวกินน้ำมันปกติแต่
เนาะ
เวลามันนอนหันมันซอก
อ๋อๆๆ
นอนมาเราประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วมันซอกเลย
อ๋อ
บาบอน้ำลายออกแล้วก็สั่นตีนสั่นมือแข้งมือแข้งตีน
อืม
มันปะยาลายมือเลยปะระยะสองสามเดือนนี่
อืมๆโดยโดยโดย
เมื่อเช้าเนี่ยพ่อเฒ่ามันพาไปซื้อยา
อืม เบิ่งเป็นอะไรก็เอาเงินเอาคำซื้อยามาปัวมันดีนะกันนะก็ผู้ใหญ่ใจบุญก็คือเป็นพี่ขานคิมโตเฟอร์เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นส่งมาน่ะเพิ่นว่าเอาเงินให้โอบีแด่นี่
อ๋อ โดย ก็นี่แหละเฮาก็อยากรู้ว่ายาตัวใดมันจะปัวมันดีแท้เนาะ
อืมๆเบิ่งถ้าว่า แบบซอกจักนาทีก็
ประมาณสี่นาทีห้านาทีนี่แหละ
น่ะแล้วก็มีน้ำลายน้ำหยังออกบ่
มือนี่จังซี่เออน้ำลายออกแล้วมือจังซี่แล้วนะ
แล้วก็มือคอพร้อมเนาะ เนาะทุกคนเนาะ
แข็ง
ถ้าว่าท่านใดเบิ่งอยู่ในคลิปนี้เนาะฮู้อาการแบบนี้แล้วก็ฮู้วิธีรักษาสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็สามารถติดต่อหาบ่าวลีได้แล้วก็แนะนำให้เฮาเนาะเฮาจะเอาอ่าสิ่งที่ทุกคนแนะนำมันมาบอกกับเอื้อยจันเนาะ
โดย
เพื่อว่าจะรักษาน้องโอบีให้หายนำกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นทุกมื้อเลยช่วงนี้นะเนาะ ก็เป็น
ขาดยาเหรอ
อ๋อๆขาดยาเนาะ โอเคเอาบ่ซั่นก็ดีไวๆนะโอบีนะ <laughs> ก็นั่นๆแหละเอื้อยเฮาก็
โดยขอบใจ
อืมบ่มีหยังช่วยเหลือก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมานั่นนี่ก็หยิบยื่นให้กันไป
โดย โดยโดย
เนาะเพิ่นก็ว่าสงสารน้องนี่แหละแบบเป็นพยาธิคือว่าสุดแล้วเฮาร่วมกันนะเพิ่นได้ยินเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากช่วยเหลือนะ
แม่นแหละ โดย
เนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะ
ขอบใจ
ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือพี่คาน
ขอบใจเอาลีหลายๆเด้อ
โดยก็คือพี่คานคิมโตเฟอร์เนาะทุกคนเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นส่งเงินมาในครั้งนี้ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าทานจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในณตอนนี้เนาะก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุโอเคเนาะเออรัดแดมาพี่ไหม รัดกำลังมานะทุกคนเนาะ
มาลัดย่างปลดกันนี่ลัดย่างเลยย่างมาเลย
<laughs> เฮาเอามาจบคลิปนำกันเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮามามาหารัดแดมาหาโอบีแดเนาะทุกคนเนาะ อืม อ่า
ย่างเป็นลายแล้วโอ้ยลัด
เนาะไข้ขึ้นหลายเติมเนาะ
มันกินยานี่ต้องแม่นเขาวางยาแห้งอยู่ห้องหมอจีนมัน
อืม อืม อย่าไปอย่าไปหาโอบีพี่มาพี่
อันนี้แปะอุปี้
อึ๊บ เออ
ตอดอุปี้
<laughs> โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้อันเฮาเอามาอ่าอยู่นำกันเนาะแล้วก็ฝากเอื้อยจันอันนึงอัน
โดย
เบิ่งเบิ่งเรื่องการกินยาให้น้องได้นะ
โดยโดย
อ่าเพราะว่าย่านน้องกินบ่ถือกันนะเบิ่งขอความช่วยเหลือได้
โดยโดย
เพราะว่าเอื้อยก็อยู่อันเฮือนติดกันหั้นนะเนาะเป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน
นั่นแหละ โดย
ฝากเอื้อยช่วยเบิ่งช่วยด้วยนะ
โดยโดย
อืมก็สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็มาเห็น อ่าทางน้องรัฐน้องโอบีแล้วก็เอื้อยจันพร้อมทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาทั้งสี่คนเนาะขอตัวลาไปก่อนทุกคนสบายดี
ขอบใจสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย